ค่ะและนี่ก็คือ headline ของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่บูมบอกไปมีข่าวที่ต้องตามประเด็นเยอะเลย
ใช่ค่ะ มาที่ข่าวที่ตามเหมือนกันนะคะข่าวนี้เนี่ยตามกันมานานแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับคุณหยาดทิพย์ราชปาลนั่นเองค่ะ หลายคนก็ติดตามนะคะว่าเธอเนี่ยเอ๊ะตอนนี้เนี่ยคุยกับใครอยู่ เพราะว่ามีแบบก่อนหน้านี้เนี่ยได้เปรยๆไป
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะ เธอก็ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโสดสนิทจริงๆค่ะ
สันติเทวา
เปิดตัวได้ไม่นานนะคะว่ากำลังพูดคุยอยู่กับหนุ่มนอกวงการค่ะ แต่มาวันนี้พอจะอัปเดตสถานะความรักของนางเอกสาวมากความสามารถหยาดทิพย์ราชปาลนะคะกลับพูดอย่างเต็มปากเต็มคำค่ะ ว่าตอนนี้ไม่ได้คุยกับใคร ตอนนี้โสดค่ะ งานนี้เลยนะคะถูกสื่อเนี่ยรุมจี้คำถามใส่แม่ไม่ยั้งนะคะว่าเลิกกันแบบนี้เนี่ยเพราะตนเนี่ยสเปคสูงหรือเปล่า อีกทั้งเนี่ยยังมีตัวเลือกเยอะ แต่ที่ดูจะเจ็บจี๊ดเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าคำถามเรื่องมือที่3ค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยเองก็ไม่อยากจะพูดถึงค่ะ
มีคนอื่นเข้ามาไหม
เอาเป็นว่าให้มันผ่านไปแล้วกัน
อืม
แสดงว่ามีเนี่ย
เออแสดงว่ามีนะเออมันติดนิดนึงเออ
ให้มันผ่านไปแล้วกันค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ที่ตอบไปตั้งแต่คราวที่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ ตอนนี้โสดค่ะ ก็มีเหตุให้ไม่คุยกันต่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ยังไม่ใช่ด้วยยังไม่ใช่สำหรับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆมันก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ ยังไม่ได้เคยเปิดตัวหรืออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ระยะเวลามันไม่นานก็ให้มันผ่านไปดีกว่าไม่ได้คบค่ะ
จะกลับ
ไม่ได้คบแค่
คุยอ่ะคุย
ได้มีโอกาสศึกษาเฉยๆค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ มีความสุขดีค่ะ
มีเศร้ามีเสียใจไหมเราเหมือนแบบอยากจะเริ่มใหม่แต่แบบเริ่มไม่ได้มันไม่ใช่
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ มีความสุขมากตอนนี้ เป็นโสดแล้วชีวิต happy ค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะ ทำงานเยอะอะ
สเปคเราสูงขึ้นไหมหรือว่าเนื่องจากผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะเราต้องแบบเลือกเยอะขึ้นเลย
ก็จริงๆโตขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็อยากที่จะเจอคนที่แบบใช่จริงๆ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับพอเราโตขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ด้วยความแบบเข้าใจเราแล้ว เพราะว่าเราก็ทำงานเยอะด้วย แล้วก็อยากได้คนที่ดีจริงๆอ่ะที่แบบว่า คุยแล้วไม่ต้องห่วงอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะไม่ได้สำคัญว่าจะต้องเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยแต่ดูที่ข้างในดีกว่า ถ้าเกิดแบบ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเค
งานรุ่งก็เอางานไว้ก่อนเนาะ
นั่นน่ะสินะ เดี๋ยวเรื่องของความรักก็ตามมา